พี่โตขอบคุณนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ใช่จริง ๆ ตอนแรกก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เล็งไว้เหมือนกันแต่ว่ามีคนจดไปแล้ว
อ๋อ
ก็ได้อันนี้เป็นเหมือนเป็นชื่อที่สองที่แบบอยากได้ แต่ว่าชื่อแรกเนี่ยเสียดายมากเลย
แล้วพอได้ชีเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะ อ่า
ก็โอเคนะก็รู้สึกว่า
feedback เป็นไงคะเสิร์ฟเลย
ก็จริง ๆ ชื่อก็บวกดีนะบวกดี
อันนี้คือเป็นงานที่เป็นเงินที่เก็บให้น้องเกลเลยใช่ไหมคะสำหรับบริษัทนี้
ก็จริงๆชมว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการรายได้แหละค่ะอย่างเป็นระบบเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นประธานบริษัท CEO ตัวจริงหรือว่ายังไงคะ
เซียว
อายุยังไม่ถึงตอนนี้ให้แม่เซ็นไปก่อน
เหรียญซุปตาท่านหนึ่งหรือเปล่าหรือเหรียญเท่าคุณชมพู่ค่ะ
โอ้ย rate แพงกว่าแม่ ไม่หรอกก็มี rate เราก็มี rate ของเราเขาก็มี rate ของเขาเพียงแต่ว่า บางทีเราก็รู้แหละว่าอยากได้เขาไม่ได้อยากได้เรา อะไรเงี้ยก็